ถ้าถ้าในด้าน การเป็นนักร้องแล้วก็นักแสดงอ่ะผมว่าอุปสรรคหลักๆของผมเลยคือการที่ผมจะต้อง เอ่อพิสูจน์ตัวเองในด้านของการเป็นเป็นนักร้องหรือว่าเป็นศิลปินนะครับเพราะว่าหลายๆคนอ่ะจะรู้จักผมแล้วก็ ติดตามงานของผมมาจากการการเป็นนักแสดงมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วว่าผมก็ ผมก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้พยายามลบภาพของการเป็นนักนักแสดงมาร้องเพลงให้มากที่สุดอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วแบบก็ค่อนข้าง ผมว่าน่าจะเป็นอุปสรรคใหญ่เลยในในสายงานนี้อะไรของผมครับผม
ค่ะอยากให้เจเจในในอีกห้าปีเนี่ยเป็นแบบไหนช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อีกห้าปีผมรู้สึกว่าผมอยากให้ตัวเองเป็นคนที่ชิลขึ้นปล่อยวางได้ง่ายมากขึ้นครับผมเพราะว่าเอ่อช่วงประมาณสามสี่ปีที่ผ่านมาผมค่อนข้าง เครียดแล้วก็ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ บีบบังคับตัวเองมากๆในในด้านของการทำงานอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวเองหรือว่าการทำสิ่งที่สิ่งที่เราทำได้ดีอยู่แล้วให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยทำให้ผมมันรู้สึกว่าผม ไม่ได้ไม่ได้ enjoy กับการทำงานมากเท่ากับตอนที่ทำงานใหม่ๆอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าอีกห้าปีผมก็อยากเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ปล่อยวางได้ง่ายมากขึ้นรวมถึง สามารถ enjoy กับกับสิ่งที่ทำอยู่นะตอนนั้นแล้วก็ทุกๆวันของตัวเองอะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยไม่อยู่ในวงการบันเทิงทั้งด้านด้านเพลงหรือแสดงเนี่ยคิดว่าทำอะไรอยู่
เอ่อถ้าไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงตอนนี้ผมก็น่าจะอยู่เชียงใหม่อยู่
อ๋ออยู่กับที่บ้านไม่ได้มากรุงเทพใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
น่าจะไม่ได้ออกไปไหนใช่ครับ
แล้วก็รีวิวอาชีพนักแสดงนักร้องในความคิดว่าเป็นแบบไหนงานเป็นยังไงลองรีวิวหน่อยได้ไหม
เออผมว่ามันเป็นงานที่ งานที่ค่อนข้างสั้นที่สุดแล้วครับหมายถึงว่ายิ่งยิ่งยิ่งโตอ่ะเราเราก็จะได้ยินมาเสมอแล้วตั้งแต่เด็กว่าแบบเอองานในวงการมันมาเร็วไปเร็วอะไรเงี้ยซึ่งพอเราโตขึ้นเรื่อยๆอ่ะ ผมก็ได้เห็นมากขึ้นว่าจริงๆอ่างานในใน part ของการเป็นศิลปินหรือนักแสดง จริงๆมันเร็วตรงที่ว่ามันไม่ใช่แค่ด้านชื่อเสียงนะครับแต่ว่ามันเป็นอายุการทำงานด้วยเพราะว่าในในสายงานนี้เราจะใช้ร่างกายที่ค่อนข้างหนักมากเลยนะแล้วช่วงที่ ช่วงที่สมมติว่าเรา งานเยอะๆอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องการนอนการกินมันมันพังไปหมดเลยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ที่ผมรู้สึกว่าอายุงานมันน้อยมากที่สุดแล้วเพราะว่ามันส่งผลต่อสุขภาพโดยตรงครับผม
อืมค่ะ ก็หลายคนบอกว่าการเข้าวงการแต่เด็กเนี่ยทำให้สูญเสียความเป็นตัวตนความเป็นส่วนตัว
ครับ
ชีวิตบางส่วนไปคิดว่ายังไงบ้าง
ผมว่าก็ถูกถูกแล้วครับหมายหมายถึงว่าผมว่ามันมันเป็นสิ่งที่ที่ต้องแลกมากับการทำงานในวงการบันเทิงอยู่แล้วเพราะว่า งานของเรามันคือการที่เราสร้างความสุขความสนุกให้กับคนดูคนฟังหรือคนที่ติดตามผลงานเราอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ
ค่ะ
เอ่อการที่เราจะต้องเสียสละ privacy หรือว่าความเป็นส่วนตัวบางอย่างของเราอะผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของสายงานนี้อยู่แล้ว
อืมค่ะ แล้วก็คิดว่าอะไรที่ทำให้เจเป็นเจในวันนี้ที่หลายคนชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นตัวตนหรือด้านผลงาน
ผมว่า ถ้าถ้าให้ผมมองตัวเองอะผมว่ามันเป็นเรื่องของ ผมไม่ ผมไม่ผมไม่เออเขาเรียกว่าอะไรอะ
สายตาอะไรอย่างเงี้ย
เอ อผม ใช้คำว่าอะไรดีอะ ผมรู้สึกว่าผมยังเหมือนเดิมอะหมายถึงว่าแบบผม วันแรกผมเป็นยังไงผมก็รู้สึกว่าผมผมก็ยังมีส่วนตรงนั้นที่มันยังมันยังติดตัวยังอยู่มาจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีบาง
ยังอยู่ อ่ะ
part หรือว่าการ บางมุมที่อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารหรือความคิดที่มันโตขึ้นตามวัยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมผมรู้สึกว่าในในแง่ของนิสัยหรือว่า หรือว่าการที่ผมแสดงออกกับใครก็ตามรอบตัว มันมันก็เป็นผมคนเดิมเนี่ยก็คือก็ก็เหมือนเดิมก็เป็นแบบเหมือนเด็กเชียงใหม่เหมือนเดิมที่แบบชิลๆอะไรก็ได้ง่าย
ก็คือเรายังเหมือนเดิม ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ได้ค่ะสุดท้ายจะอยากฝากผลงานอะไรบ้างไหมคะ
ๆครับผมเอ่อก็ตอนตอนนี้
อนาคต
กำลังทำเพลงอยู่ครับซึ่งซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือ process อ่ะมันค่อนค่อนข้างยากประมาณนึงเลยเพราะว่าผมก็อยากทำให้มันออกมาได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยรวมถึงสื่อสารในสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากแฟนๆที่รอติดตามก็รออีกแป๊บหนึ่งเร็วๆนี้แน่นอนก็จะได้ฟังกันแน่นอนครับผมแล้วก็ในส่วนของงาน
ค่ะ อ่ะ หนึ่ง
part การแสดงรวมถึงเอ่อ part งานอื่นๆในวงการก็เดี๋ยวก็น่าจะตามมาเรื่อยๆครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ถ่ายทำซีรีส์อยู่ก็น่าจะได้ชมกันประมาณช่วง คิว สาม คิว สี่ ปีหน้านี้
ได้
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ